ไม่มีคนเลยอ่ะจะต้องลงสะพานพุทธแล้วก็เดินไปหน่อยไปปากคลองหน่อยเดียว น้ำนี้ใช่ไหมคะ นานๆทีได้นั่งเรือเย็นสบายรถไม่ติดด้วย น้ำกระเซ็นนิดหน่อย <laughs> แล้วเดี๋ยวเดินไปต่อ ปากคลองตลาดค่ะ สายแปดสายแปดในตำนาน <laughs> มีใครไม่รู้จักสายแปดบ้าง สวัสดีค่ะ นี่ตลาดยอดพิมาน River Walk ร้านอาหารอยู่ตรงตลาดยอดพิมาน อ๋อ ที่จอดรถเป็นลิฟต์ อย่างนี้ถ้าใครจะมากินร้านนี้ก็เอารถมาจอดเสียค่าจอดได้ เสีย 40 บาทจอด 4 ชั่วโมง ถ้าเกิน 4 ชั่วโมงคิดชั่วโมงละ 40 บาทค่ะ นี่ตลาดสด ดูเป็นเอกลักษณ์ดีเนอะ นี่สุดทางตันแล้วเนอะ นี่ไง ยอดพิมาน River Walk ร้านอยู่นี่ นี่ร้านอยู่นี่ โอทูคุบุฟเฟ่ปลาแซลมอนก็จะมีโซนในห้องแอร์นั่งด้านในได้ เรานั่งริมดูวิวแม่น้ำเจ้าพระยากัน ชั่วโมงครึ่งอ่ะคือหมายถึงระยะเวลาในการสั่งอาหารแต่สามารถทานอาหารไปได้เรื่อยๆไม่ได้จำกัดเวลานะคะ ก็คือมีบริการ Delivery ส่งถึงบ้านด้วย น้องคะเดี๋ยวสั่งอาหารค่ะ ปลาแซลมอนซาซิมิค่ะ
ลูกค้าเป็นไซส์ S M L ค่ะ
S M L ขนาดจะต่างกันไงบ้างคะถ้า S
5 M 15 L 30 ชิ้นค่ะ
อ๋อ เอา M ค่ะยำแซลมอนแล้วก็แซลมอน spicy roll นี่หน้าตาอย่างนี้นะคะถ้าทานไม่หมดโดนปรับ
ใช่
เท่าไหร่คะ
ชิ้นละ 30 ค่ะ
ชิ้นละ30ปลาซาบะเทริยากิค่ะ เท่านี้ก่อนเนอะ
เท่านี้ก่อนนะคะ
ค่ะเดี๋ยวพี่ขอใบนี้ไว้นี่เดี๋ยวให้ดูราคาถ้าใครจะไม่สั่งแบบเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะก็จะมีราคาบอกเป็นจานๆ à la carte ก็มียำแซลมอน159 บาทนี่ประมาณนี้นะคะดูราคา จัดเต็มงานนี้ <laughs> มีปลาซาบะซีอิ๊วปลาซาบะย่างนะคะหัวปลา ปลาแซลมอนน่ะตัวจริงอ่ะตัวเบลอเลยนะ กำลังจะบอกว่าไอ้นี่จานนี้คือยำแซลมอนนะคะ เนื้อปลาแน่นหวาน ใครเคยกินปลาแซลมอนแล้วเจอก้างบ้างป่ะสงสัยมาว่าปลาแซลมอนมีก้างมีกระดูกไหมเมื่อกี้ไปดูมามีก้างนะ เขาจะต้องเลาะดึงก้างปลา มาเป็นทีละชิ้นชิ้นชิ้นน่ะถึงว่าทำไมไม่เคยเห็นปลาแซลมอนมีก้างกระดูกเลย เพราะเขาต้องดึงออกก่อน ที่จะเอามาเสิร์ฟนะคะ ปลาหวานสดมากอ่ะ จานนี้คือนี่สลัดปูอัด <laughs> ก็จะโรยด้วยไข่ปลานะคะแล้วก็ราดน้ำสลัด นี่ปูอัด น้ำราดสลัดก็จะหวานหวานอมเค็มๆนิดนึงแล้วก็มันกรุบๆของไข่ปลา ซาซิมิปูอัดค่ะ อยากแก้หวัดหน้าหนาวเนี่ยใส่เยอะๆหน่อย มากินปลาซาบะ นี่เดี๋ยวเล่าอะไรให้ฟังปลาแซลมอนรู้ไหมทำไมถึงแพงกว่าเราจะได้กินเนื้อมันอ่ะ3 ปี 2-3 ปีปลาแซลมอนตอนเด็กๆปีกว่าก็จะอยู่น้ำจืดแล้วก็พอเลยปีกว่า2 ปีขึ้นไปก็จะไปเลี้ยงอยู่ในน้ำเค็ม ตรงที่เขาไปดูแสงเหนือกันอะนอร์เวย์อะนั่นแหละอยู่กลางทะเลแอตแลนติก <laughs> ว่าแล้วกินเนื้อมันซะเลย มีเรือทหารตำรวจเหรอ ตำรวจมากินไข่หวาน กระดุมปลาเทริยากิค่ะปลาตัวหนึ่งมีแค่2กระดุมนะคะก็คือส่วนของขี้ปลานั่นแหละนี่เท่ากับตัวครึ่งอะดิ <laughs> มี3ชิ้น คือจะมีไขมันของปลา เนี่ยดูใกล้ๆดิหวาน ชุ่มไขมัน จานนี้นะคะเป็นท้องปลาเทริยากิชิ้นใหญ่อะเดี๋ยวต้องแบ่งหน่อย อันนี้ก็เป็นท้องปลาแต่ว่าย่างเกลือก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนี่เดี๋ยวอธิบายก่อนแล้วเดี๋ยวกินทีเดียวจานนี้เป็นกระดุมปลาเหมือนกันเห็นเปล่าก็คือตรงขี้ปลานั่นแหละแต่ว่าเป็นย่างเกลือค่ะ รู้สึกคลิปนี้เจ๊ต่ายจะเสียงใหญ่ๆจะได้หนักแน่นไง <laughs> ปลาแซลมอนจัดเต็ม อร่อยอ่ะพอย่างเกลือจะมีความเค็มๆแล้วกรอบๆแล้วเนื้อปลาหวานแน่น ไฮไลท์เด็ดเลยดีกว่า มันต้องจานนี้ เดี๋ยวนะ ต้องสองมือนะนั่นก็คือซาซิมิปลาแซลมอนกินให้จุใจไปเลยนะให้เบื่อไปเลยนะ จานนี้นะคะเป็นจานใหญ่ โอ้อันนี้เป็นอะไรคะ
อันนี้ spicy so hot ค่ะ
Spicy So Hot ก็คือปลาแซลมอน
ข้างบนจะเป็นชีสค่ะ แล้วก็ราดเป็นสามซอสค่ะ
มีไข่ปลาข้างบนด้วยนะเดี๋ยวเรามาเป็นไฮไลท์นี้ก่อนนะคะ ไม่ต้องแปลกใจที่สั่งมาเยอะอย่างนี้จะมีทีมงานช่วยกินค่ะเจ๊ต่ายกินคนเดียวไม่หมดอยู่แล้ว โอ้ยหายเบื่อปลาแซลมอนไปนานเลยนะเนี่ยเจอเมนูนี้ กินเลยนะ หวาน แล่มาชิ้นกำลังพอดีคำ คนอย่างเยอะอ่ะแสดงว่าคนนิยมทานมื้อค่ำกันนะคะเนี่ยแต่ตอนนี้ข้างนอกก็เห็นแสงไฟวิวข้างนอกลมเย็นๆถ้าเจ๊ต่ายพูดชื่อเมนูผิดตรงไหนนะคะขออภัยด้วยเพราะว่าเมนูมีเยอะมากจานนี้คือ spicy roll <laughs> อันนี้คือเขาจะ burn เนื้อปลาให้ผ่านความร้อนแวบหนึ่งนะคะแต่ไม่ได้สุกมากเห็นปะแล้วก็แตะด้วยไข่ปลา จานนี้เมื่อกี้ที่น้องเขามาเสิร์ฟนะคะเป็น จำชื่อไม่ได้อะไร spicy <laughs> roll แซลมอน spicy แซลมอน roll spicy อ่ะฟังชื่อ spicy ไม่เผ็ดนะคะคือเหมือนเขาจะผ่านความร้อนแวบๆอ่ะ <laughs> จะแบบหวานๆแล้วก็มีน้ำสลัดเปรี้ยวๆหน่อยอร่อยกินชิ้นที่สอง ร้านนี้มี40กว่าเมนู อยากชิมหลายๆเมนู มดมาจะว่าหวาน หวานจัด ปลาแซลมอนนะคะ แต่ละส่วนของปลาแซลมอนไม่ว่าจะท้องปลาขี้ปลา <laughs> แล้วก็หัวปลารสชาติจะแตกต่างกันตรงขี้ปลาก็จะมีความมันๆใช่ไหม ท้องปลาก็อร่อยอะบอกไม่ถูกคือให้รสชาติแตกต่างกันอะทั้งที่มาจากปลาตัวเดียวกัน ร้านนี้นะคะเจ๊ต่ายจะลงแผนที่ไว้ใต้คลิปถ้าใครจะมานะไม่ต้องกลัวหลงดูแผนที่มาถูกแน่นอนแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณทุกยอดวิวที่เข้ามาดู ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแค่1วิวก็ดีใจละค่ะ และเราจะทำคลิปที่มีประโยชน์มาเรื่อยๆ ติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะ